ครับ วันนี้ก็มาดูวิวัฒนาการของเขานะครับ เป็นไงกันบ้างนะครับ เซบี้สามหนึ่งนะครับ ดูการกินหญ้าเขาครับ อนาคตพ่อพันธุ์นะครับ ย้อนแสงไปนิดนะครับ ดูครับ เอาละครับ เริ่มเดินมาหาแล้วครับที่นี่ ขี่เล่นครับ การเดินของเขาครับ ดูครับ เซบี้ ดูครับ เดินมาหาเพื่อนครับ ไม่มีอะไรทำ เดินมาหาสาวนะครับ ทางนี้ก็จะเป็นทีมงานเขานะครับประจำคอก มาดมครับ ตาม ตามสไตล์ผู้บ่าวน้อยนะครับ เซบี้เซบี้ ดูครับดูครับหยอกสาวนะครับ แล้วก็อยู่เขาอย่างนี้นะครับ แต่ละวันนะครับ กินบ้างหยอกสาวบ้าง นอนบ้างนะครับ นี่ก็ทีมงานเขานะครับ ดูหน้าหล่อๆของเขาครับ มาแล้วครับ เห็นเราแล้วนะครับ ดูความขี้ เซบิ เซบิสามหนึ่งนะครับ อ่ะนะครับ รอดูวิวัฒนาการของเขากันต่อไปเรื่อยๆ ยาวๆกันครับ ตอนนี้ก็กำลัง รอการพัฒนาเป็นพ่อพันธุ์คุมฝูงนะครับ หนุ่มน้อยเซบี้สามหนึ่ง รอติดตามต่อไปครับ